เอ๊ะปู <laughs> ปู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  ไปไหนเลยจ้า กลางโลก
There is no escape!
Settle down.
จ้า ปูปู จับปู <laughs> ล่าปู อาชา
Solidify!
Everyone hold hands.
กวาด น่าจะ ครอบคลุมแล้ว
Illusion shattered!
Be sanctified.
Shine down!
I see everything.
อึ๊บ
Silence!
Hey!
กวาด หลง
Stabilize!
นี่ไง สะกิดเบาๆพอ สะกิดเบาๆพอ
I see everything.
จะหนีสิจ้า เออ มีท่านไรเด่นแล้วก็สะดวกสบายขึ้นเยอะ <laughs> ในหลายๆอย่าง อืม เก็บเก็บ อ่าปู มีลิชูตัวด้วย
Gather!
There is no escape!
เพื่อความปลอดภัย อ้าวตายจะชิป อะไร
Stabilize!
Hey!
Bow your head.
หืมกล่องโอ้แร่ต้องการทุกอย่าง <laughs> ขาดแคลนทุกอย่าง
Solidify!
ไม่ถึงด้วย
I will have order.
Illusion shattered.
Commit it to memory.
โอ้โหกล่องเขียว
Stabilize!
กล่องเขียวด้วย
Settle down.
อ้าวไม่เดินออกมาพี่
Gather!
โอ้ปิดประตูบ้านซะแล้ว
I see everything.
Shine down. Now you shall perish.
ปิดประตูบ้านเหรอ
Hmm?
อืม ตั้งหลักหนึ่งสองดดอุ๊บอืมความชัวร์เว้ยอืมปู่ขอเสาหน่อย
Stabilize!
อืมปึ๊บขึ้นไปอืมอ่ะเอ๊ะใช่เปล่าวะเดินมาถูกเปล่าวะอ่ามี quest ด้วยอืมโอ้จะจะจะเอออะไรบอกให้ขุดอืมดื้อดื้อ โอ้โห อืม รับ quest นิดนึง เจ้าพวกดื้อ พวกเกเร ไม่เชื่อฟังเจ้าของ ถ้าเก่งจริงก็วิ่งไปไกลๆกว่านี้อีกสิ วิ่งไปอีกด้านหนึ่งของภูเขา หรือไม่ก็ ไปในตรอกในเมืองนู่น ไปที่ที่ฉันมองไม่เห็นซะสิ ลุง ลุงพูดอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ <sighs> ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ก็แค่ผู้กล้าหนีไปอีกแล้วแหละ เรื่องเดิมๆ ครั้งที่แล้ว ที่ได้ยินคำว่าตรวจ ก็วิ่งหายไปเลย ครั้งนี้ เจ้าชายกับเจ้าหญิงก็หนีไปเหมือนกัน ถ้าไม่ใช่เพราะฉันสะดุดล้ม ตอนดูแล สวนดอกไม้และยังเจ็บขาอยู่ แค่จัดการเจ้าสามตัวนั่นก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอก พวกเธอเป็นนักปีนเขาเหรอ ถ้าอยากหาที่พักก็ไปนั่งเล่นในบ้านก็ได้นะ ฉันจะกลับมาคุยกับพวกเธอหลังจากที่ฉัน จับเจ้าดื้อสามตัวนั้นกลับมา เอ่อ ก็แค่ผ่านทางมาเฉยๆครับ <laughs> พวกเรา จะไม่เปลี่ยนเป้าหมายเดิม เพราะ แค่เพราะสาเหตุที่ว่าภูเขาอยู่ที่นั่นหรอก ยังไงก็แนะนำตัวหน่อยเถอะ ฉันชื่อไพมอน ส่วนคนนี้คือลูกชิ้น พวกเราเป็นนักผจญภัย ประสบการณ์ในการค้นหา หา ประสบการณ์ในการค้นหา <laughs> อ่านผิดอยู่เรื่อยเลยวะ ประสบการณ์ในการหาคนของ เราน่ะ โชคโชนสุดๆเลยนะ เจ็บขาจริงๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะช่วยจัดการ เรื่องหา คนเอง โอ้ นักผจญภัย ทำไมพวกเธอ ถึงไม่ใส่ชุดสีเขียวล่ะ <laughs> ไม่ใช่นักผจญภัยทุกคนนะที่ต้องใส่ชุดนั้นสักหน่อย หรือพูดอีกอย่างก็คือเราเป็นนักผจญภัยที่มีประสบการณ์ และเพราะงั้นเลยตัดสินใจเองว่าได้ว่าจะใส่ชุดยังไงล่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นักผจญภัยที่มีประสบการณ์ย่อมได้รับค่าตอบแทนมากขึ้น ก็สมเหตุสมผลดีนะ เด็กดี เธอสองคนเป็นเด็กดีจริงๆ เรียกฉันว่า อ่า โห อ่านไม่ออก <laughs> อ่า พวกเธอเต็มใจช่วยฉันแบบนี้ งั้นก็เยี่ยมไปเลย อืมอืม พวกเราจะช่วยหาคน ใช่ไหม ฉันจำได้ว่าชื่อผู้กล้าเจ้าชายเจ้าหญิงสินะ ฟังดูแล้วไม่ค่อยเหมือนชื่อทั่วไปเลยแฮะ เป็นชื่อของเด็กๆเหรอ หมาน่ะ อ๋อ หมานี่เอง เอ้ย ที่แท้ก็ชื่อหมาเหรอ โอ้ จะว่ายังไงดีนะ ชื่อพวกนี้ฟังดูแบบเปี่ยมจินตนาการดีเนอะ เป็นชื่อของลูกสาว เป็นชื่อที่ลูกสาวฉันตั้งให้น่ะ ถ้าตอนนั้นเด็กคนนั้นไม่ร้องไห้งอแง ฉันก็คงไม่เลี้ยงสัตว์ที่บอบบางแบบนี้หรอก ตอนเป็นลูกหมาก็น่ารักและขี้เล่นดีอยู่หรอก แต่พอโตขึ้นกลับกลายเป็นเด็กซนและดื้อมาก แค่เข้มงวดกับพวกมัน มันก็ต่อต้านและวิ่งหนีไปทันที ถึงพวกมันจะไม่ได้ไปไกลมาก แต่ยังไงก็ต้องตามหาพวกมันกลับมาอยู่ดี ชื่อผู้กล้าแท้ๆ แต่กลับกลัวการตรวจฟันตลกชะมัด เดี๋ยวหิวก็กลับมาเองแหละมั้ง บางทีพอเล่นจนฟ้ามืดก็กลับมาเอง อืม เพราะสุดท้ายต่อให้อยู่ที่บ้านแสนหรูหราหมาเห่าขนาดไหนก็ไม่สบายใจเท่ากับอยู่บ้านหมาของตัวเองนี่นา มันก็ไม่ได้มีกฎ มันไม่ได้นะ กฎต้องเป็นกฎ ถ้าปล่อยไปครั้งหนึ่งก็มีครั้งที่สอง ครั้งที่สามตามมา พอเสียนิสัยก็แก้ยาก อ่า แต่แต่พวกมันเป็นแค่หมาน้อยนี่นา จำเป็นต้องเข้มงวดขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะมีตัวอย่างที่ไม่ดียังไงแหละ ใจเด็กนกโง่ ออกจากบ้านไปเมื่อหลายปีก่อน แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ถ้าผู้กล้าและหมาตัวอื่นๆทำตามเด็กนั่นบ้าง ตอนนี้ฉันคงต้องปวดหัวแบบนี้แล้ว แต่ถ้าสักวันหนึ่งลูกสาวฉันกลับมา และ พวกหมาทุกตัวที่สมัยก่อนโวยวายว่าจะเลี้ยงให้ได้น่ะ หนีหายไปหมดแล้วก็เด็กนั่นต้องร้องไห้และ อยู่พักใหญ่แน่นอน ถึงแม้ต้นเหตุจะเป็น ตัวเองก็ตามเถอะ ฟังดูเป็นปัญหาครอบครัวนะ อย่าถามมากกว่านี้ดีกว่า เอาเถอะ สรุปแค่พาหมา กลับมาก็พอใช่ไหม ให้พวกมันทุกตัวกลับเข้าบ้านหมา เนอะ ใช่ ในป่าไม่ค่อย ใช่ ในป่าค่อนข้างอันตราย ยิ่งพวก ตกกลางคืนก็ยิ่งอันตรายนะ พวกมันไม่รู้เรื่องอะไร เป็นสัตว์ที่บอบบางนี่นา ถึงพวกมันจะไม่ชอบยังไง แต่บ้านก็ต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดอยู่ดี ผู้กล้าวิ่งหนีไปทางเหนือนู่นน่ะ มันเองก็แก่มากแล้ว แต่ยังไงก็ต้อง ห่วงเล่นขนาดนี้อีก แถมพอเห็นของกินข้างทางแล้วก็ไม่ยอมเดินต่ออีกต่างหาก อย่าสงสารมันเชียวนะ ถ้า กินของไม่ดีเข้าไปสุดท้ายมันก็ต้องทรมานน่ะ ถ้ามันดื้อไม่ยอมขยับตัวพวกเธอต้องใจแข็ง กว่านี้เก็บอาหารข้างถนนที่ไม่รู้ที่มาที่ไปซะ แบบนี้มันจะได้ยอมกลับบ้าน เจ้าดื้ออีกตัว ไม่ได้ไปไหนไกล เที่ยวเตร่อยู่ ในสวนนี่แหละ พวกมัน กลับไปที่บ้านหมา ก็พอ คำขอนี้ฟังดูจิ๊บจ้อยมาก ยังไงฉันกับลูกชิ้นจะจัดการเอง คุณปู่ พักอยู่นี่ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะกลับมา ระวังนะอย่าเหยียบ ดอกไม้ ในรั้วพวกนั้นนะ เอาละพวกเราจะระวัง อย่าเหยียบโดนดอกไม้ ฉันไม่เหยียบแน่นอน ส่วนลูกชิ้นน่ะ ก็พริ้วมากเหมือนกัน ทำยังไง โอ้อ่านไม่ทัน <laughs> ตอนนี้พวกมันวิ่ง โอ้อ่านไม่ทัน ตอนหมากลับมา อย่าเหยียบดอกไม้ เจ้าหมาแสนรู้ ถึงเวลากลับบ้านแล้ว โอ้โห ไม่เหยียบแล้ว ไม่เหยียบดอกไม้ เปลี่ยนตัวลมก่อน ยังดีมีกำหันลมให้กูกระโดดนะเนี่ย เอ้ย กดผิด จะเปลี่ยนอะไรตรงนี้
I... I can do it.
Behold, the Prinzessin der Verurteilung.
Come with me.
เออ กดผิดกดถูกด้วยนะ เออ
My experiment.
โดดจนได้ โอ้ย บอกแล้วอย่าเหยีย โทษครับปู อ่า ไปไหนแล้ว ไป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 อุ้ยวิ่งเลยนิดเดียว โอ้ขอโทษนะปู วิ่งเลยไปนิดเดียว
<sighs> Don't tell me that.
โทษปูโทษปู อ๋อ ไปไปเจ้าชายเจ้าชายเจ้าชายไป ทะลุไปนะทะลุไปนะโอเคนะ อ่า ตัวนี้ อยู่ไหนวะ ปู อีกตัวมันอยู่ไหนปู นี่ หรือว่า หมาหรือ อ๋อ เก็บให้หมด ไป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  โอ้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 ได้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  ต้องดันตูดมัน วิ่งตัดตัดหน้าไม่ได้เลย ไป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 เออนั่นแหละถูกต้องถูกต้องไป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 
Stand with me!
โอ้แม่ผิดทาง ทางนู้นเออ ทางนู้นทางนู้น เออ เคลียร์พื้นที่ก่อน ทางนู้นทางนู้นทางนู้น นานเออโอเค โอเคอ่าโป๊ะ รวมมาได้หมดละ ตอนแรกนึกว่าจะไปได้สบายๆซะอีกไม่นึกเลยว่าพวกมันจะดื้อซะขนาดนี้ เด็กดีตอนนี้พวกเธอเข้าใจแล้วสินะ ยิ่งพวกมันดื้อเท่าไหร่ก็ยิ่งสอนให้พวกมันเข้าใจกฎระเบียบมากเท่านั้น กฎระเบียบให้เบียบดอกไม้เราจำได้ขึ้นใจ ถ้าลูกชิ้นบินได้ก็ดีสิ ตอนนี้เอาเท้าติดพื้นแบบนี้ไม่สะดวกเลยแฮะ ถ้าเหนื่อยแล้วก็พักก่อน แล้วค่อยกลับเถอะ ฉันทำอาหารเสร็จพอดี พวกเธอลองมาชิมดูสิ มีของอร่อยงั้นเหรออ่าแต่ตอนแต่ว่าแบบนี้ดูไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่เลย ไม่ต้องดีกว่า ทำไมไม่เชื่อฝีมือฉันงั้นเหรอ อย่างอื่นอ่ะไม่กล้าพูด แต่เมนูเนี่ยฉันถนัดมากเลยนะ ฉันหมายถึงว่าแบบนี้ ถือว่าไม่เคารพกติกาหรือเปล่า พวกเธอทำงานหนักก็สมควรได้รับรางวัล พอท้องอิ่มถึงจะมีแรงลุยงานต่อยังไงล่ะ อีกอย่างหนึ่ง พวกเธอก็เป็นนักผจญภัย สมควรกินเยอะๆกว่านี้สิ นอกจากนี้ยังมีค่าตอบแทน อย่างเป็นทางการให้ด้วย ฉันจะจ่ายให้ พวกเธอทีหลัง แบบนี้ก็เป็นไปตาม กฎของคำขอ ใช่ไหมล่ะ <laughs> ในเมื่อพูดแบบนี้งั้นพวกเราก็ไม่เกรงใจแล้ว <laughs> พวกคุณเข้าบ้านตามคำชวนของชายชราและทาน อาหารอย่างอร่อยอร่อย อาหารหลังทำงานหนักเนี่ยมักจะอร่อยเป็นพิเศษเลยเนอะ แถมพูดยังไงดีล่ะ อย่างกับว่ามีรสชาติของบ้านอยู่เลย คงเพราะส่วนผสมและวิธีการทำมันธรรมดามากมั้ง ธรรมดาแต่อร่อยนะ แน่นอนอยู่แล้ว ลูกสาวของฉันก็ชอบเมนู เมนูนี้เหมือนกัน ต่อให้ทะเลาะกันแรงแค่ไหน พอเธอได้กลิ่นหอมของมัน เธอก็จะมานั่งที่โต๊ะอาหารแต่โดยดี ส่วนตอนนี้เด็กคนนั้นออกไปไกลเกินกว่าที่จะได้กลิ่น แล้วกลับมาคงลืมทางกลับบ้านไปหมดแล้วมั้ง อืมอืมจริงสิ เราช่วยตามหาคนก็ได้นะ ถ้าปู่บอกลักษณะลูกสาวมาบางทีเราอาจจะช่วยตามหาตามหาคนได้นะ ถ้าเจอระหว่างทางนะนะ ช่างเป็นเด็กที่มีจิตใจดีจริงๆ ขอบใจพวกเธอมาก การตามหาเด็กนั่นก็คงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฉันหรอก เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยฝากคนส่งจดหมายมาให้ฉันฉบับหนึ่งหืมแต่แต่ฉันก็ดูออกว่ายายเด็กนั่นไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลยสักนิด ไม่อย่างนั้นทำไมถึงเอาแต่ส่งจดหมายแทนที่จะกลับมาที่บ้านล่ะ เพราะงั้นฉันเลยไม่อ่านจดหมายของลูกสาวแม้แต่คำเดียว และไม่ได้เปิดดูด้วย สัตว์มันไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ไม่แปลก แต่เธอโตเป็นสาวแล้ว ยังทำตัวไม่รู้เรื่องไม่ไม่รู้ราวอีกเหรอ จะว่าไปช่วงนี้ฉันก็ไม่ได้รับจดหมายจากเธออีกอีกแล้ว เด็กนั่นคงรู้ตัวแล้วว่าทำแบบนี้ต่อไปก็คงไม่เป็นผล สรุปคือฉันไม่จ้างใครไปตามหาและพาลูกสาวกลับบ้าน เด็กนั่นต้องกลับมาบ้านและยอมรับความผิดด้วยตนเอง ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องกลับมาอีกเลย อืม ก็ได้นะ ในเมื่อคุณพูดแบบนี้ ยังไงขอบคุณพวกเธอมากที่ช่วยผู้กล้ากลับมา ถึงค่าตอบแทนจะไม่มากนัก แต่ยังไง แต่ยังมีอาหารด้วย พวกเธอรับไปเถอะ นักผจญภัยต้องนอนกลางแจ้งบ่อยๆใช่ไหม พวกเธอต้องกินให้อิ่ม นอนอุ่นนะ อย่าปล่อยให้ตัวเองหิวหรือไม่สบายล่ะ อืมอืมอืมคุณปู่เองก็รักษาขาที่บาดเจ็บให้หายไวๆนะ ระมัดระวังด้วย ดูแลตัวเองให้ดีนะ ได้สูตรอาหารมา